มันมีเหตุการณ์แค่ขับรถปาดหน้ากันแต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาใช้อาวุธปืนใช่ไหมแล้วเอามีดแทงแล้วเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยโดนแทงเอาภาพที่เกิดเหตุก่อนนะฮะโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยพระราม2
ใช่ค่ะ มีดแทงค่ะ ค่ะ ใช่
54โดยทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยไปเจอว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณอภิวิทย์ครับคุณผู้ชมฮะแกโดนแทงใต้ราวนมซ้ายผมให้ดูตัวบุคคลก่อนก็แล้วกันว่าใครเป็นใครเนี่ยนะฮะเพราะจะได้เข้าใจเรื่องง่ายขึ้นคนที่ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือทางด้านนายเจนรงค์คือเจนรงค์เองเนี่ยอ้างว่าตอนที่จะเกิดเรื่องเข้ามาพร้อมกับแฟนแล้วก็บอกว่ามีการขับปาดกันหลังจากนั้นจึงเกิดการแทงกันเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับวันนี้เพื่อให้กระจ่างเรื่องนี้ดูวงจรปิดเมไล่เลียงเลยจ้ะ
ค่ะ เหตุการณ์นะคะหลังจากมีการขี่รถปาดหน้ากันปรากฏว่าทางด้านของอภิวิทย์ผู้ตายค่ะก็มาจอดรถที่บริเวณด้านหน้าใกล้ๆกับที่พักเนี่ยนะคะหน้าคอนโดแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะทางด้านของคนก่อเหตุนะคะก็คือเจนรงค์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟนสาวเนี่ยก็มีการจอดรถนี่ค่ะ
นี่เอางี้ก่อนนี่คือคนก่อเหตุสีแดง
ใช่
ที่เราเขียนว่าเจนรงค์นะฮะมากับแฟนสาวแต่เราไม่เห็นตอนปาดถูกไหมเราเห็นคือตอนกำลังมีเรื่องหรือเปล่านี่
นี่กำลังวิ่งเข้าไปหาทางด้านของอภิวิทย์วิ่งกลับไปหาอภิวิทย์ที่จอดรถอยู่บริเวณแถวๆหน้าคอนโดแห่งนี้ค่ะ
แสดงว่าปาดมาแล้ว
ปาดมาแล้วขี่ไล่กันมาแล้ว
ปาดมาแล้วให้เข้าใจตรงนี้และนี่ฮะซัดแล้วฮะ
บี้กันมาแล้วนี่ค่ะ ต่อยกันแล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่มีการล้มลงไปที่พื้นถนน
อุ้ย เดี๋ยวดูภาพก่อนนะฮะจริงๆก็จะอุ้ยอันนี้คือไม่ได้เอามีดปักใช่ป่ะ
คือน่าจะเป็นช่วงนี้คาดว่าน่าจะเป็นช่วงนี้ที่มีการต่อยแล้วก็มีการเอามีดแทง
หรือปักหรือยัง ฮะ นี่ดูนะฮะคุณผู้ชมมันจะเห็นเหมือนกับตอนเขาล้มแล้วเหมือนกับปึ๊กลงไปอีกทีหนึ่งนี่ฮะแต่มันนี่เลยฮะเห็นไหมฮะ
ใช่เนี่ยค่ะ เนี่ย
ลักษณะคนเราโทษนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผิดกฎหมายเพราะกำลังจะบอกลักษณะมือมันเหมือนกับมือลงไปแบบตั้งฉากแล้วกระตุกขึ้นถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆแต่มันจะไม่เห็นอาวุธเห็นไหมฮะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ใช่มันไม่
แล้วเหมือนกับมือตั้งฉาก90แล้วก็ตกขึ้นลักษณะการกระตุกขึ้นเหมือนถอนของออกก็คืออาวุธเพต่อเลยครับเพต่อฮะ
หลังจากนั้นนะคะหลังจากมีการชกต่อยกันตรงนี้แล้วแฟนสาวรปภ.ก็ไปห้ามคุณอภิวิทย์เนี่ยเหมือนยังไม่แน่ใจก็เลยถกเสื้อตัวเองขึ้นดูเพราะว่าถูกแทงบริเวณใต้ราวนมเนี่ยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายตายตาย
พอเห็นแล้วก็เริ่มแบบทรุดตัวลง
ต้องบอกก่อนนะฮะเขาเสียชีวิตนะ
ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าน้องไม่รู้ว่าน้องถูกแทงอ่ะ
ใช่แล้วก็นี่มีคนเข้ามาช่วยพี่รปภ.ตรงนี้เข้ามาช่วย
โอ้โหตายแล้ว คุณผู้ชมฮะคนเราอย่างนี้ปาดหน้ากันเนี่ยตายแล้วนะฮะ และนี่ฮะเขาทรุดแล้วเข้าใจว่าน่าจะเริ่มปั๊มหัวใจหรือเปล่าเริ่มไปไม่ไหวแล้ว
ใช่ ค่ะตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วแต่ยังไม่ได้เสียชีวิตณจุดนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยคือคนก็เข้ามาช่วยแล้วก็จะเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยแล้วก็พยายามจะปิดแผลเอามือปิดที่รอยรั่วที่บริเวณที่โดนแทงแล้ว
อ๋อ นี่ โอ้ยตายแล้ว ใต้ราวนม
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็จะมีคนเข้ามาช่วย
แป๊บหนึ่งฮะ ขอช้าๆนิดนึงที่คุยโทรศัพท์ไม่ใช่ญาติเขาใช่ป่ะเมย์
ไม่ใช่ค่ะก็จะเป็นคนแถวนั้นที่เหมือนพยายามโทรเรียกทางด้านของเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่มาเข้ามาช่วยนี่คราวนี้ก็จะมีพลเมืองดีค่ะมาช่วยหอบหิ้วเอาคุณอภิวิทย์ขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปส่ง
อ๋อนี่ นี่ โอ้ยตายแล้ว ขออนุญาตนะ ข่าวนี้ต้องชมพลเมืองดีมากๆนะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับน้ำใจคนไทยเรายังมีแต่ที่มันสลดที่สุดเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีช็อตหนึ่งไปไม่ถึงโรงพยาบาล
ใช่ค่ะเพราะว่าพอออกจากจุดนี้ไปแค่ประมาณ200เมตรเท่านั้นค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ปรากฏว่าคุณอภิวิทย์ไม่ไหวคือด้วยความที่นั่งตรงกลางระหว่างมอเตอร์ไซค์แล้วมีคน คนขับแล้วก็คนปิดท้ายเพื่อจะประคองตัวไปเนี่ยปรากฏว่าแกร่วงลงไประหว่างทาง
มีวงจรปิดไหม
ไม่มีคลิปที่จะเห็นทางด้านของกู้ภัยอยู่ในจุดนั้นพอดีค่ะแต่ว่ามองไกลๆคือจะไม่เห็นทางด้านของคุณอภิวิทย์เนี่ยนะคะ
พูดง่ายๆคือระหว่างทางไปไม่ไหวจนกระทั่งต้องตามกู้ภัยให้มารับร่างแล้วสุดท้ายคุณอภิวิทย์เสียชีวิตจะเป็นคลิปนะฮะรู้สึกจะเป็นคลิปถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นคลิประหว่างทางที่มีคนถ่ายเอาไว้ตอนที่กู้ภัยแล้วก็มีไซเรนของกู้ภัยอะค่ะได้มีการเหมือนช่วยอยู่ในเหตุการณ์แล้วตอนนั้นคนก็เข้าไปมุงดูค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่ะ
เป็นคลิปครับ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมครับสุดท้ายทางเจ้าตัวเองเสียชีวิตนี่อันนี้คือภาพตอนที่ล่วงระหว่างทาง
เนี่ยค่ะ ใช่แล้วก็กู้ภัยเข้าไปช่วย
และหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราพยายามหาวงจรปิดว่ามันแค้นหรือมันโกรธอะไรกันนักหนา
ค่ะ
เจนณรงค์เนี่ยถึงขนาดที่ว่าต้องเอามีดจ้วงแทงน้องอภิวิทย์คุณผู้ชมครับเราก็ไปได้มาภาพหนึ่งน้องณัฐวุฒิไปได้ก่อนจะเกิดเรื่องเป็นนาทีที่วงจรปิดแถวถนนพระราม2เส้นบางบอนช่วงเวลา
อืม
4:52 นี่คือตอนนี้ฮะ เห็นบอกว่าตีคู่ขนานกันมาใช่ไหมจะเห็นมอเตอร์ไซค์คนตายกับรถมือมีด
ใช่
ตามกันมา
ใช่มันขับบี้ไล่กันมา
นี่ สีเหลืองนั่นก็คือทางด้านของคนตาย
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามือมีดเหมือนนำไปก่อนเห็นไหมฮะแล้วคนตายตามหลังอ่ะแล้วคราวนี้กลับมาที่เป็นวงจรปิดหน้าคอนโดเอามาคู่กันเลยฮะวงจรปิดหน้าคอนโดตัวแรกเลยที่ไอ้มือมีดมันขับเลยไปแล้วมันหยุดรถแล้วมันวิ่งสวนกลับมาหาคนตายจะสัมพันธ์กันเห็นไหมฮะ
อืม
แสดงว่าคนตายคนก่อเหตุเลยไปแล้วสีแดงแต่อยู่คนก่อเหตุหยุดแล้ววิ่งใส่ทันทีแล้วเข้าใจว่าอภิวิทย์ก็หยุดรถด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
อภิวิทย์ขวามือก็มาใส่กับทางด้านคนก่อเหตุ แล้ว น่าจะซ่อนมีดใต้แจ็คเก็ต
อืม
แล้วก็จ้วงแทงเข้าไปใต้ราวนมจนน้องทรุดลงคุณผู้ชมครับนี่คือวงจรปิดหลักฐานทั้งหมดที่จับภาพได้ล่าสุด
ค่ะ
ตัวคุณเจนณรงค์โชติช่วงหรือว่าบาสอายุ 24 ปีติดต่อมอบตัวกับตำรวจสืบนะฮะ แล้วเอาอาวุธมีดเนี่ยคุณผู้ชมฮะมาให้กับทางตำรวจด้วยนี่ฮะลองฟังเสียงตอนนักข่าวเอาไมค์ถามหน่อย
โดนตัวไหมอ่ะ
มีหน้าชัดๆไหมมีให้ดูคนใส่หน้ากากอนามัยคนนี้นะฮะนี่คือมือมีดขออนุญาตนะถ้าย้อนกลับไปตอนนาทีที่ไปตีกันกลางถนนกับวงจรปิด
ใช่ค่ะ
อารมณ์ล้วนๆหมดอนาคต
อืม
ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะเวลาดูข่าวแบบนี้ให้มันเป็นอุทาหรณ์ชีวิตด้วยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นขาดสติ
อืม
คนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งตกเป็นฆาตกรติดคุกแล้วอายุ
ค่ะ
24 ปีล่าสุด หลังจากตำรวจคุมตัวมาตำรวจได้พาไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพเป็นยังไงครับเมย์
อืม ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพาไปชี้จุดค่ะคุมตัวไปชี้ในส่วนของ บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือที่หน้าคอนโดค่ะ บริเวณถนนพระราม2นะคะก็ชี้จุดที่มีการจอดรถแล้วก็เข้าไปก่อเหตุจุดที่มีการชกต่อยและจุดที่เข้าไปแทงคนตายค่ะ
เปิดวงจรปิด ควบคู่กันมาเลยครับให้คู่กันกับวงจรปิดตอนที่ขับเลยมาฮะต้องวงจรปิดตอนที่ขับเลยมาแล้วตีกันตรงจุดนี้ใช่ไหมที่ว่าขับแซงกันมาก่อนเอาย่อๆแล้วกัน
ค่ะ
โดยล่าสุดขอให้ฟังเสียงผู้ต้องหาเลยแล้วกันก็ถามผู้ต้องหาบอกว่าเฮ้ยเเอามีดมาจากไหน
ค่ะ
เขาอ้างบอกว่า ตอนนั้นมีดเนี่ยอยู่ในรถเป็นมีดปลอกผลไม้และมีดดังกล่าวยืนยันว่าไม่ได้เตรียมเอามาเพื่อจะก่อเหตุแต่ติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัวเมื่อคืนผมขับรถ ไปส่งของ เขาก็กลัวว่ามันจะมีการโจรปล้นจี้เขาก็เลยต้องมีมีดติดตัวตอนเกิดเหตุเข้าใจว่าถูกท้าทายฝ่ายคนตายต่อยผมก่อนผมจึงใช้มีดป้องกันตัว
อืม
ยอมรับว่าคือจริงนะ จากวงจรปิด
อืม
ผู้หญิงก็พยายามห้ามนะแต่เหมือนกับผู้ชายอ่ะบางทีอ่ะความห้าวอ่ะ
ใช่ ค่ะ
มากับผู้หญิงแล้วกูต้องแบบโชว์อ่ะ นี่ฮะผลลัพธ์ติดตารางเจ้าตัวยอมรับบอกว่าเอาจริงผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแฟนพยายามห้าม เห็นบอกว่าเลือดผมมันขึ้นหน้า
อืม
ผมเกิดอารมณ์ขาดสติผู้หญิงห้ามผมก็ไม่ฟังเห็นบอกว่าแล้วสุดท้ายทำไมมอบตัวจริงๆเมื่อคืนนี้หนีนะเห็นบอกว่าไปตั้งหลักใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นพอมีสติก็เลยขอมอบตัวกับตำรวจ อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ไม่อยากให้ขับรถแล้วใช้อารมณ์เพราะถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาจะเหมือนกับผมแต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้เจตนาจะฆ่าเขาและระหว่างให้สัมภาษณ์ยกมือไหว้ด้วยฟังเสียงให้สัมภาษณ์หน่อยฮะ
จอดแล้วไงต่อเล่ามาเลย แล้วก็ผมก็วิ่งมาก็ฉะกันเลยครับ
ก็
ปาดหน้า
ฮะ
ปาดหน้าครับ
อ๋อถูกเขาปาดหน้ามาก่อน
แล้วเขาก็มาต่อยผม
อ๋อแล้วก็เคยเขาก็มาต่อยเรา
แล้วก็หนี ครับ
ก็เลยโมโห ก็เลยทำไงต่อขับรถมา
ก็ขับรถตามเขาครับ
อ่า
ครับผม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามที่คลิปเกิดขึ้น
เป็นคลิปเลยครับใช่ครับผมโดนต่อยหน้าแล้วเขาหนีเข้าซอยแล้วคราวนี้ผมหูดับแล้วครับก็คือวิ่งเข้าหาเนี่ย
อืม แล้วมีดที่เตรียมมาเองด้วยไหมคะหรือว่าอยู่ตรงไหน
ก็คือ มันอยู่หน้ารถครับ ครับผม
มีดเอาไว้ทำอะไรครับอยู่ตอนหน้ารถครับ
ก็แต่ก่อนตอนนั้นผมเคยเหมือนจะโดนแบบปล้นนะครับผมก็เลยกลัวครับเพราะผมวิ่งงานตอนกลางคืนกับแฟนครับผมก็เลยกลัวครับ
เรายืนยันว่าเขาปาดหน้าเราก่อน
ครับ
แล้วตอนนั้นตอนที่ปาดหน้าตรงนั้นก็มีการลงมาเคลียร์รอบหนึ่ง
ใช่ครับแล้วเขาก็ต่อยผมแล้วเขาก็ขับหนีเข้าซอยเอกชัย69ครับ แล้วคราวนี้ผมก็ตามไปเลยครับ
ต่อยจากตรงไหนครับพี่
ต่อยตรงปากซอย50ครับเอกชัย50
อีก50
ครับผม แล้วเขาก็หนีไปก็ผมกลัวเขามีอาวุธเหมือนกันครับเพราะเขาวิ่งปรี่เข้ามาผมครับ ครับผม
ผมครับถ้าพูดฟังแล้วฟังจากผู้ต้องหาอ้างก็แสดงว่าผู้ต้องหาบอกโดนต่อยมาก่อนละรอกหนึ่ง
อืม
แล้วพอจอดรถเคลียร์กันเขาวิ่งใส่ก่อนผมก็มีมีดติดตัวผมอยู่แล้วล่าสุดมันจะมีเป็นอีกคลิปอีกตัวหนึ่ง
ใช่คลิปตอนที่ทะเลาะกันค่ะก่อนที่จะมีเหตุการณ์แทงกันเกิดขึ้นใช่ค่ะ
รอบที่หนึ่งใช่ไหมที่เขากำลังอ้างอยู่เนี่ยไหนลองเปิดหน่อย
ก็คือมีการทะเลาะกันแล้วก็พูดเถียงกันเรื่องปาดหน้านั่นแหละ
นี่ เปิดเสียงสิฮะ
ปล่อยเขาเราอย่าไป
คุณผู้ชมครับภาพนี้มันเตือนสติเราเหมือนกันนะเวลาดูข่าวถ้าน้องอภิวิทย์ยอมขึ้นรถกลับไปจบ
อืม ค่ะ
แต่ต้องยอมรับความจริงจากวงจรปิด ทางฝั่งมือมีดอ้างว่าอภิวิทย์ย้อนกลับไปแล้วแต่วิ่งใส่
ค่ะ
แล้วจะสังเกตว่าเมียของคนร้ายก็ไม่เบาอันนี้น้องอย่าโกรธกันนะน้องก็เสียงดังลั่นเหมือนกันแต่น้องกำลังอ้างว่ามึงก็ปาดหน้ากูก่อน
ค่ะ
เห็นไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ยทางฝั่งคนตายเดินไปแล้ว
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ย้อนกลับมาใส่กันอีกแต่ยังไงก็ตามแต่ขวามือช่วยเปลี่ยนภาพไปวงจรปิดตอนที่พลเมืองดีมาถึงหน่อยแล้วหามตัวน้องอภิวิทย์ขึ้นมอเตอร์ไซค์เอาวงจรปิดขวามือเปิดขึ้นมาตัวนั้นหน่อยคุณผู้ชมเป็นเราเนี่ยนะเราอาจจะคิดนานนะว่าเฮ้ยคนโดนแทงเราควรจะยังไงต่อปรากฏว่าพลเมืองดีคนนี้ต้องขอชื่นชมคุณธีรพัฒน์เนี่ยเล่าให้เราฟังครับว่าเดินออกมาจากคอนโดเพื่อจะไปป้อมยามปรากฏเห็นคนตายโดนแทงเพราะทะเลาะกันตอนนั้นตอนแรกคิดว่าชกต่อยแต่จังหวะที่คนตายล้มลงไปผมว่าเขาโดนแทงตอนนั้นเลยแหละ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้น เห็นบอกว่ารปภ.กับแฟนสาวที่มากับมือมีดเลยห้ามบอกพอแล้วพอแล้วอย่าแทงอย่าทำเขาตัวเองก็เลยหิ้วคนเจ็บขึ้นซ้อนท้ายรถแล้วก็นั่งประกบซ้อน3เพื่อไปหากู้ภัยเพราะตอนนั้นติดต่อกู้ภัยไม่ได้สุดท้ายคุณผู้ชมฮะน้องมาตายระหว่างทางหลังจากรถของพลเมืองดีขับออกไป200 เมตรยอมรับเนี่ยนะครับว่าเอาจริงระหว่างที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันออกไปเขาค่อยๆจะเริ่มหมดแรงไม่น่าเชื่อนะตอนเดินมาเปิดเสื้อเหมือนกับแป๊บเดียวเองนะ
ค่ะ
แล้วแป๊บเดียวเขาสิ้นลมเลยฮะ
ประมาณผมลงมาคอนโดปุ๊บประมาณผมลงจากห้อง สี่ทุ่ม 55ลงมาก็มีปากเสียงกันพี่ แล้วคือผมก็เดินผ่านปกติเลยผมคิดว่า แค่แบบต่อยกันเฉยๆไม่มีอะไรแล้วก็ผมก็มาหารุ่นพี่ตรงนี้ หันไปปุ๊บน้องมันเดินต่อยเสร็จจังหวะนั้นเคลียร์แล้วพี่น้องมันต่อยเสร็จปุ๊บน้องมันเดินไปที่รถ แล้วก็เดินไปที่ฟุตบาทตรงนั้น ปาดอยู่ๆน้องก็ฟุบไปเลยผมก็วิ่งกลับมาดูเลยครับตอนนั้นตั้งใจแล้วตอนแรกผมโทรหาปอตึงก่อนมีโทรไม่รับ เลยแล้วก็ตัดสินใจ ไปโรงพยาบาลดีกว่าแล้วก็ ไปจอดอยู่สี่แยก ตึงเขามาจอดดัก
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคนตายด้วยก่อนจะจบข่าวนี้มีบรรยากาศตอนเดินทางไปรับศพถูกไหมฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสักนิดนึงเพราะว่าวันนี้ทางครอบครัวเองเนี่ยเขาได้มีการติดต่อเดินทางไปรับศพของผู้ที่เสียชีวิตก็คือทางฝั่งของน้องอภิวิทย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อภิวิทย์ ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ย ในส่วนของการติดต่อขอรับร่างของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วทางญาติเองเนี่ย
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลเนี่ยนะครับบอกว่าคือเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยช่วงที่เกิดเรื่องญาติเนี่ยไม่ทราบมาก่อนแต่บังเอิญว่าได้เห็นคลิปเนี่ยนะฮะจากพลเมืองดีที่ถ่ายเอาไว้แล้วจากบาดแผลของน้องอภิวิทย์ถูกแทงเข้าที่สีข้างบริเวณอกด้านซ้ายเนี่ยนะครับโดยวันนี้เนี่ยทางญาติของน้องเองเนี่ยเห็นบอกว่าได้มีการ
อืม ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบอกว่ากำลังรอรับการประสานจากญาติที่โรงพยาบาลศิริราชเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาเนี่ยฮะเพราะว่าตอนที่ผู้สื่อข่าวไปเขาเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องฉุกละหุกเนี่ยฮะ
ค่ะ